ลงยังอ่ะ จงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม
นะ
อร่อยอยู่อร่อยอร่อย
เอ้ยจริงเหรอ เอ้ย ไม่เห็นลงเลย
รู้สึกว่ารู้สึกว่า
แอบเหรอ
เออมันได้ดีเลย
ตาหวานบอก
เข้าคอเลย
ตาหวานบอกลงแต่อันแรกแล้ว
โหนี่รู้เลยเพื่อนรัก
อย่างนี้นี่เอ็นมาเอ็นมาพิงค่าพิงค่า
เฮ้ยเอ็นเอ็นเยอะไปไหม
นี่มันหมอฟันป่ะเนี่ยฮะ
โอ้โห เธอฉันเห็นเป็นเม็ดเลยอะเมื่อกี้
จังหวะพุ่งเข้าไปเหมือนเข้าสารเสก
เออ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK โฟร์ตี้แอท ค่ะ สวัสดีค่ะ เนยค่ะ สวัสดีค่ะตะวันค่ะ
เย้ทำไมเมื่อกี้ไม่มีกล้องอ่ะ สวัสดีค่ะแก้วค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ Namneung ค่ะ
ไปไป
ยังไม่จบนะคะ สวัสดีค่ะออนค่ะ
เย้ พี่แต่หนูขาวล่างขาวบนเลยนะข้างในอ่ะ
แต่จิตใจหนูอ่ะ
เพราะว่าที่ต้องใส่สีเสื้อมงคลมาวะเพราะว่าวันนี้เราต้องใช้ดวงไงคุณพี่
เพราะ
ว่าเรา
เกมวันนี้เรา
เราต้องเล่นเกมกันเกมแรกก็ใช้ดวงเลย
ใช่
เราจะมาทดลองเป่ายิงฉุบกัน แต่เนื่องด้วยว่าเป่ายิงฉุบอ่ะมันต้องคู่ เรามาขี้
มันต้องมีคนที่
เราไม่ได้มาขี้
โอ้น้อ
ย
ย
ออก
เป่ายิงฉุบกันเลยเธอ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เสมอเสมอ
เสมอ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยังยังต้องให้คู่เลย
น้อยออก
เอ้า
น้อยออก
แข่งกัน
แข่งแล้วดวงแข่งแล้ว
อ่ะงั้นฉันรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี บอกไว้ก่อนว่า
เขาบอกให้มองตาย
คนที่ชนะที่ได้เป็น center ในครั้งนี้ในครั้งตู้ปลาเราเนี่ย
อ่าฮะ
จะได้ลงโทษเพื่อนๆด้วย
ว้าย
บอกเลยว่าเราไม่ได้แบบเป่าชุบไก่กาละเล่
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ศีลเสมอกันอีกแล้วว่า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ คนต่อไป
ไม่ได้ดิอย่ากดดัน
หนูหน้ามืดเลยเนี่ยตอนนี้นี่
โอ้ย
เสียแรงที่รักเสียแรงที่ไว้ใจในตารางมงคล
ปิดไม่ได้คนละสำนักหรือเปล่า
แล้วเธอเป็นคนพูดกับฉันเองว่าสีขาวขาวเหลืองคือ
ใช่
กาลกินี
คือตอนแรกที่เรานัดกันเมื่อวานอะสีขาวเหลืองไม่เอามันกาลกินี
ไม่เห็นได้ยินเลยประโยคเนี่ย
เออไม่ได้ยินได้ยินชมพูใช่คุยกันอยู่
แล้วว่าเอ้ยเอาสีชมพูแม่ไม่ใช่กาลกินี
เปล่า
ยังก่อนยัง
ชนก่อนชนก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
คุณพี่คุณพี่หนูพูดหนูบอก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หนูบอกแล้ว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อีกรอบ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 
กัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
คุณพี่
ล่าสุดของห่วงโซ่อาหารอยู่ตรงนี้แล้ว
ซ้ำซ้อนอ่ะ
ไปเถอะให้เขาเป่ากันเถอะ
อ่ะไปไปชิงชนะเลิศแมตช์หยุดโลก
เป็นคู่ชิงชนะเลิศ
ชนกันก่อนชนกันก่อน
โอ้ยเจ็บคอ
เธอจะเอาไว้จริงเหรอ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มาเหลืองชนะเหรอแต่มีสีขาว
มีสีขาวหรือว่าวันนี้ชมพูเข้มกำลังมาแล้ว
เออชมพูเข้มฟ้าดูมีสีฟ้า
ว้าวสองอ่ะ
เออ
และของรางวัล center คืออันนี้
หมดกระปุก
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่
Heavy โรยแต่เกลือ
Heavy โรยเกลือโรยแต่เกลือ
โรยแต่เกลือ
เราไอ้นี่คือเอาไว้ทำอะไรบ้างนะ
ให้เรากิน
ให้ทำอะไรคะ
ให้คนชนะกิน
ให้คนชนะกิน
ให้โรยใส่แผล
ผู้แพ้
ผู้แพ้กิน
อย่าเข้าตานะ
อย่านานอย่านาน
เพื่อนอย่าปากสั่นดิเพื่อน
ลงยังอ่ะ จงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม
นะ
อร่อยอยู่อร่อยอร่อย
เอ้ยจริงเหรอหลับตาทำไมกลัวอะไรขนาดนั้นเอ้ยไม่เห็นลงเลย
รู้สึกว่ารู้สึกว่า
แอบเหรอ
เอามาได้นี่เลย
ตาหวานบอก
เข้าคอเลย
ตาหวานบอกลงแต่อันแรกแล้ว
โอ้โหนี่รู้เลยเพื่อนรัก
อย่างนี้นี่เอ็นมาเอ็นมาพิงค่าพิงค่า
เฮ้ยเอ็นเอ็นเยอะไปไหม
นี่มันหมอฟันป่ะเนี่ยฮะ
โอ้โหเธอฉันเห็นเป็นเม็ดเลยอะเมื่อกี้
จังหวะพุ่งเข้าไปเหมือนเข้าสารเสก
เออเป็นเพื่อนรัก
ปริปักเป็นปริปัก
ปริปักทีมงานรักมากมีโอ้โหของลงโทษอร่อยอร่อยขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครั้งหน้ามามาร่วมงานกันใหม่นะคะ
ขอบคุณสถานที่ค่ะ
ขอบคุณสถานที่
Digital Live Digital Live Studio at เอ็ม บี เค Center
ใช่ค่ะ
พี่ตากล้องนี่เซ็นเตอร์เหมือนกันทำไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ใช่
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝาก BNK โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวยบาย
สวยเกินกว่าใคร และยังยืนยันจะรักเธอไม่เปลี่ยนไป ต่อให้มีลมหรือฟ้าดินสลาย ไม่มีสิ่งใดทำรักเราเปลี่ยนไป ชาลาลาลายชาชาลาลาลายชาลาลาลายชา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 ลาลาลายชาลาลาลายชาชา